สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV นะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง GEARBOX นะครับผมว่า ระบบการจูนวิธีการจูนของมันมันเป็นยังไงนะครับผมทำไมมันถึงยุ่งยากอะไรขนาดนี้นะครับผมโอเค ก็จะอธิบายง่ายๆก็คือ เราจะตั้งรอบเกียร์ว่าเกียร์หนึ่งเราจะเอารอบมันขึ้นเท่าไหร่นะครับผมสมมุติว่า เกียร์หนึ่งเนี่ย ผมจะเอารอบต่ำๆก่อนนะเอารอบมันประมาณประมาณนี้อ่ะรอบต่ำนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับผม ให้ท่านผู้ชมสังเกตสีแดงๆตรงรอบข้างล่างนะครับผม ดูมันจะมาต่ำๆนะครับผมเห็นไหมมันจะมาที่ สามพัน รอบนะครับผมให้ทุกคนจำ สามพัน รอบตรงนี้ไว้นะ อุ๊ยชนโอเค สามพัน รอบใช่ปะ แล้วเราจะลองมาปรับให้มันเป็นเกียร์หนึ่งเนี่ยขึ้นเป็นรอบสูงๆเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ให้เกียร์หนึ่งมันรอบสูงๆประมาณเนี่ยประมาณเนี้ยรอบสูง ตอนนี้เราปรับที่เกียร์หนึ่งรอบสูงใช่ไหมให้เราดูตรงรอบข้างล่างเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะไป เจ็ดพัน รอบเลยนะครับผมเนี่ยดู เห็นไหมรอบสูง นี่แหละครับผมหลักการทำงานของ GEARBOX คร่าวๆนะครับผม ก็ประมาณเนี้ย เห็นไหม เจ็ดพัน รอบ เราตั้งรอบของเกียร์มันนะครับผมโอเคเอาง่ายๆก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเคตอนต่อไปเราจะมา เอ่อ จูนเกียร์ยังไงให้เร็วนะครับผมมันก็แล้วแต่รถนะ บางรถก็ไม่เหมือนกันนะครับผม อย่างเช่น จี ที อาร์ เนี่ยเกียร์เดิมมันจะ ยังไงวะ มันจะเริ่มที่ ห้าพัน รอบทุกๆเกียร์ละมั้งเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ไม่รู้แล้วครับผมแต่ สิ่งที่ผมจะทำก็คือไล่รอบต่ำไปสูงหมดเลยนะ โอเค คุณผู้ชมคุณผู้ชมน่าจะเข้าใจรอบของมันแล้วนะ จากต่ำไปสูงนะครับผม โอเคผมจะ ตั้งสูตรของผมเลยนะครับผมสูตรของผมประมาณไหนว่าลืมเลยเนี่ย ไม่ได้จูนนาน ต้องมาดูรอบมันก่อนนะผมว่าเราชอบรอบเท่าไหร่นะครับผม มาดูเกียร์หนึ่งก่อนผมจะเอาประมาณนี้ก่อนนะ ลองดูรอบเกียร์หนึ่งนะครับผมให้เราไปดูเกียร์มันก่อนนะผมว่ามันพอดีหรือยังแล้วค่อยมาปรับใหม่ทีละเกียร์ทีละเกียร์นะครับ โอเคเกียร์หนึ่ง จากต่ำไปสูงใช่ไหม เริ่มที่ สองพัน รอบ เอาขึ้นอีกนะผม ให้เรานับในใจว่าเราต้องเอาเกียร์หนึ่งขึ้นอีกนะครับผมต่ำนี่มันต่ำเกินไป สอง สองสูงเกินไป โอเคสองสูงเกินไปนะครับผม สองสูงเกิน สามต่ำ เอ้ย สามต่ำเกิน โอเค ปรับสองลงมาก สามลงนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับผม น่าจะเข้าใจกันนะ อ๋อ เกียร์หนึ่งมันต่ำเกินไปใช่ไหม ประมาณนี้ เกียร์หนึ่งก็ ผมเอาประมาณร้อย สองร้อย สองจุดศูนย์ห้านะครับผม แหม ก็เกียร์สองมันตอนนั้นผมบอกว่ามันสูงเกินไปใช่ไหม มันอยู่ที่ประมาณ หกพัน รอบอะ ผมจำไม่ค่อยได้ละ ผมความจำไม่ดีขนาดนั้นนะครับผม เราต้องมาประมาณนี้เปล่าวะ ประมาณนี้น่าจะพอหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> โอเค ตอนนั้นเกียร์สามมันยังสูงเกินไป ไม่เกินอะ สูงมานิดนึงก็ประมาณนี้ได้มั้ง ส่วนเกียร์สี่เราลอง เราลองปรับมั่วๆไปก่อนครับผม แล้วเราค่อยมาปรับใหม่ทีหลังนะโอเค ประมาณนี้แหละ ลองปรับมั่วๆไปก่อน โอเค กำลังดีเลยนะครับ ดูก่อนว่าเกียร์ไหนควรปรับใหม่ เกียร์สองขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ต้องเอาเกียร์สองขึ้นมาอีก เกียร์สามลงไปอีก สี่ลงอีก ห้าลงอีก โอเค ประมาณนี้ เอาสองขึ้นอีกนิดนึง สามก็ต้องลงอีกนิดนึง สองขึ้นอีกนิด ประมาณสอง ประมาณนี้ สาม เมื่อกี้สามสูงเกินไปใช่ไหม เมื่อกี้แปดสิบก็ประมาณ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน ทุกเกียร์สูงเกินไปเมื่อกี้ เกือบลงตัวแล้ว นี่จะเป็นการปรับแต่งเกียร์ของผมแบบคร่าวๆนะครับผม อาจจะละเอียดเลยก็ได้แหละ เพราะมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นโอเค เกียร์หนึ่ง perfect แล้ว เกียร์หนึ่ง ปึ๊บ สอง โอเค พอดี สาม ต่ำเกินไป สาม ต่ำเกินไปนะครับผม สี่ สูงเกินไป โอเค สาม ต่ำเกิน สี่ สูงเกิน สาม ต่ำเกินไป ต่อขึ้นมาอีก ประมาณเจ็ดสิบสอง เจ็ดห้า เจ็ด เอาประมาณเจ็ดสิบสาม อ่ะ กำลังดี มั้งนะ เมื่อกี้สี่สูงเกินไปใช่ไหม เอาสี่ประมาณ เมื่อกี้เป็นห้าหก ลดลงมา เอาสี่เก้า พอแล้ว เกียร์อื่นๆน่าจะสูงเกินไปเหมือนกันแหละ เอาลงมาสักนิดนึง นะผม ก็ไปดูใหม่เลย โอเค หลังจากที่เราจูนมาใหม่ น่าจะมีอะไรดีขึ้นแล้วมั้ง โอเค พอดี พอดี สามต่ำอันนี้ พอดี พอดี สี่ โอเค กำลังดีครับผม กำลังดี จะไปปรับจูนขึ้นอีกก็ได้นะ เพราะแต่ผมชอบแบบนี้นะครับ เออ ลืมบอกไปเลย ลืมบอกไป ถ้าท่านผู้ชมดูมาถึงตอนนี้ก็ ก็โชคดีไปนะครับผม แถวบนสุดมันก็คือการเหยียบนะครับผม ถ้าเราปรับต่ำเนี่ย รถเรามันจะช้านะครับผม แบบเราเหยียบเบาๆอ่ะ เหยียบเบาๆค่อยขึ้นไปสูงอ่ะ แต่ถ้าเราปรับสูงสุดมันจะเหยียบแบบปื๊ดทีเดียวไปเลยอ่ะ เข้าใจกันนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเค ผมจะปรับอันนี้ประมาณ ห้าจุดหกสิบ ก็พอ พอไว้เหยียบคันเร่งเพิ่มนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เข้าใจการ GEARBOX เนาะ เข้าใจการ GEARBOX คืออะไรเนี่ย เข้าใจ GEARBOX การใช้ GEARBOX อะไรประมาณนี้นะ ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับผม เราแค่มาปรับรอบของเกียร์นะครับผมว่าเกียร์นั้นเราจะให้ขึ้นที่รอบเท่าไหร่ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับผม ขอไปจูนเกียร์รถต่อแล้วกันนะ ว่าจะเอาสูตรมาแจกท่านผู้ชมอยู่ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ